เราต้องขับรถด้วย
รถเมียมั้ง
ถ้าพี่ไปแล้วไม่ต้องขับรถ
นี่
โหเลยจังหวะเอาใหญ่เชียว
โดนละมึง คลิ
YouTube
ปเด็ด
บ้า 2 เดือน
คลิป
ไอ้ครับ
เขาทีนี้
เดี๋ยววันนี้กูไม่มีถ่ายบัตรเบี้ยวไอ้เหี้ย
คลิปเด็ดคลิปเด็ดเด็กน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หน้าดูอยู่ เดี๋ยวไอ้หาคนเขาหลับอยู่ยังไม่ได้กิน
คือจะรีบมาเลย
อะไรวะ
กูก็หลับแล้ว
มันจะซ้อม
มีซ้อมมีซ้อมซ้อมใช่ไหม
โอเค
มีซ้อมมีซ้อม
ผมว่าผมไม่บางทีออกก็ไม่ได้ปะไม่ได้เพื่อเรื่องของเป่าแล้ว
ที่ นั่งกันเฉยๆเนี่ยสังเกตหลายคนแล้วสังเกตพี่หลังได้ไหมพี่หลังได้นี่มาแล้วเดินมา ซ้อมซ้อมพรุ่งนี้ซ้อม เอาแค่แบบแผ่วนะอย่าไปโดน อย่าไปโดนเต็มที่เอาแค่แบบแผ่ว ถ้าโดนเต็มที่นี่สะดุ้งเลยนะ โดนเต็มที่สะดุ้งเลยพี่หลังเลย
ไอ้ทำไมบือวะ
แบบแผ่ว
เฮ้ย แล้วมึงรู้อ่ะ
นี่ ถ้าทางเนี้ยเหมือนจมน้ำใช่ไหมผมว่าไม่ใช่หรอกจิ้มตูดแล้วมันตรง
เดี๋ยว
จิ้มรู้ผิด
เช็คของ
จิ้มรู้ผิด
ไอ้ตอนเช็คของอะจิ้มรูผิด
อ๋อ
ไอ้บัส
โดนไปโดนลูกตูด
แล้วมึงเช็คของเนี่ยเวลาขนก็หลุดอ่ะ
ครับ
ขนก็หลุดหล่นลงพื้นดังยังไง
ก็
นี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่
นี่
ขนหล่นลงพื้นดังไง
แล้วขนหลุดติดนิ้วมาแล้วมึงมาปุ๊บนี่มึงจาม ติดคนเขา
แล้วขนหล่นลงพื้นดังไง
จาม ไม่รู้เลย จาม
เฮ้ยมึงต้องสันนิษฐานเนี่ยมันดังยังไง
ไอ้หลาน
หล่นลงพื้นนะ
มามุก
ฮะ
มาเยอะอีกแล้ว
อ๋อไอ้สัตว์งงตลอดเลยเนี่ย
งงดิไอ้เป็
นี่จูนหน่อยจูนหน่อยสัตว์จูนหน่อย
ดงง ไอ้เป็ดงงกัน
ไอ้เหี้ยจูน อ่ะว่ามา
ดังยังไง
ดังไงอ่ะ